ฝ้ายผูกแขนมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
มานี่เจ็ดเที่ยกะถืกเลขอยู่ห้าเที่ยนี่ล่ะ
โอ้มา
อันนี้เที่ยที่เจ็ด
มาเจ็ดครั้ง
ถืกห้าเที่ยแต่เที่ยละ
แต่ละเทื่อมาผมคือเห็นเฮ็ดอันฝ้ายผูกแขนนี่มาทุกเที่ยวแท้
จ้ะ
คือเป็นหยังคือได้เฮ็ดฝ้ายผูกแขนมาถวายหลวงพ่อตลอด
แขกเอาอะไรจ้ะ
เด้อ เรียกดู
ตาฮักแท้
ครับ
จำได้อยังเจ
ครับ ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ว่าซั่น ในความสุขของผู้เฒ่าเนาะมาพ้อกันอยู่วัดเนาะพ่อเนาะ นี่แหละคือความสุขของผู้เฒ่าเลย มาพ้อกันอยู่วัดเนาะแม่เนาะ <laughs> สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ครับ เรามาดูบรรยากาศการทำบุญใส่บาตรของลูกศิษย์ของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ ที่วัดป่าอรุณธรรมกันนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อได้มาถึงที่วัดแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่หลวงพ่อไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านนะครับ ก็ได้กลับมาแล้วนะครับ สาธุบุญด้วยกันนะครับเรายืนรออยู่ตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่าอยู่ที่โน่นไม่กี่คนนะสาธุบุญด้วยกันนะครับ กราบหลวงพ่อชุมพรกราบกราบครับ ที่มาเรียมนะครับ สาธุบุญด้วยกันนะครับ หลวงพ่อมาแล้ว ก็เดินทางไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านนะครับ กลับมาแล้วครับ วันนี้ลง3รูปนะครับ ตามไปสาธุบุญด้วยกันนะครับ มีฝรั่งมาใส่บาตรด้วยนะครับ วันนี้
ถอดรองเท้านะครับ
อีกไม่กี่วันก็จะเป็นปีใหม่
สาธุบุญนะครับ ใครที่ อยากมาทำบุญแบบนี้ใส่บาตรกับหลวงพ่อ ช่วงเช้าของทุกวัน ช่วงนี้หลวงพ่ออยู่ที่วัดนะครับ อยู่ที่วัดตลอดเลย สามารถมาทำบุญได้ทุกวันนะครับ
เราไม่ได้มานะครับ เราก็ร่วมบุญ โดยการ นะครับได้ชมและได้อธิษฐานจิตตั้งจิตตั้งใจอยู่ที่บ้านนะครับ สาธุ โชคดีครับวันนี้ใคร มาวัดก็โชคดีได้ใส่ บาตร หลวงพ่อ แล้วก็ได้
วันนี้คนน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ วันนี้ บางที่ก็เริ่มหยุดงานแล้วนะครับ เริ่มหยุดงานเริ่มกลับมาบ้านกันแล้ว ใครที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดกาฬสินธุ์ก็สามารถมาทำบุญได้นะครับ ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ในวัดเปิดเช้า
สาธุนะครับพี่มาเรียมครับ
I know I want you to take a photo with monk I know ถ้าทำ stay here พระพลักมาขอพรมื่อน่ะพระอาจารย์ You to stay here ชอบตามมาโน stay here Take a photo here.
มีชาวต่างชาติ มาทำบุญที่วัดด้วยนะครับวันนี้
ชอบตามมา ถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ ไอ้ถอยหน่อยดิคนหล่อ
ด่วนเลยครับด่วนเลยครับ
โอเคค่ะสาธุ
ก็เป็นว่าวันนี้การบิณฑบาตครับ
นะครับบรรยากาศการทำบุญใส่บาตรวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลวงพ่อก็ได้เข้าไปที่ กุฏิ แล้วก็จะรอขึ้นมาบนศาลาการประเรียน ในเวลาประมาณ 9 นาฬิกาครึ่ง ครับ นี่ครับรถที่ รับส่งพระสงฆ์ พระคุณเจ้าไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านนะครับ คือรถคันนี้เป็นรถมรดกของโยมแม่ ของพระอาจารย์นะครับ เอามาใช้ อยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับรถที่จอดอยู่ด้านใน ครับที่มาทำบุญ ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ บรรยากาศบนศาลาการประเรียนในวันนี้นะครับ โอ้นี่ มีฝ้ายผูกแขนมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ มาหลายรอบแล้วนะครับนี่มารอบนี้ ได้ค่าน้ำมันมาไหม
อันแต่ว่ามานี่7เที่ยก็ถึงเลขอยู่5เที่ยนี่ละ
โอ้
<laughs> อันนี้เที่ยที่7
มา7 ครั้ง
ถือ5เที่ยแต่เที่ยละหน่อยๆ <laughs> แต่ค่าน้ำมัน
ครับ มา5 ครั้งถูก7 ครั้งนะครับ
มา 7ครั้งถูก5ครั้ง
แต่ <laughs> มา7 ครั้งถูก5 ครั้งกลับกัน ครับ
<laughs> ได้ค่าน้ำมันโชคหน่อย
ครับ
สะสมไปเรื่อยๆ
อันแต่ละเทือมาผมคือเห็นเห็ดอันฝ่ายผูกแขนนี่มาทุกเที่ยวแท้
จ้ะ
คือเป็นหยังคือได้ เฮ็ดฝ่ายผูกแขนมาถวายหลวงพ่อตลอด
บ่รู้คือกันอยากเฮ็ดให้หลวงพ่อแล้วเอาแจกญาติโยมทุกคนเพิ่นอยากได้จังซี่นะแต่ผู้ใดมาจังซี่ก็แบบว่า
ครับ
อันได้หยังก็ได้ที่จากมือหลวงพ่อก็ดีใจเหมือนจังซี่นะก็เลย มีความรู้สึกว่าอยากได้นะก็เลยเฮ็ดมาทุกคนก็คือสิ
ครับ
บ่แตกต่างกันนะความอยากความต้องการจังซี่นะ
ครับ นั่งเฮ็ดเองเลยบ่ครับนี่เฮ็ดคนเดียวเลย
แม่นค่ะ แม่น
อ๋อครับ จักมือครับเนี่ยได้ซ้ำนี่
ก็เฮ็ดสะสมไว้เวลาสิมาก็มามัดใส่กันจุ่มใส่กัน3เส้นได้นั่นน่ะ3 เส้นจุ่มใส่กัน
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ฝ้ายผูกแขนค่ะ
ฝ่ายผูกแขน
เอามาถวายเราก็พวกเจ้าอยากได้พวกเจ้าก็ขอแล้วเอา
เอามาทุกรอบเลยนะครับแสดงว่าเวลามาวัดปุ๊บเอามาถวายหลวงพ่อแล้วกลับไปนี่เวลาเรามีเวลาว่างเราก็เฮ็ด
แม่นเฮ็ดไว้
ครับ
อันนี้วันที่31บ่ได้มา บัดทีนี้ก็เลยหาเราอยากเอาแจก ญาติโยมหาเราบ่มี
ครับ
ก็เลยฟ้าวเฮ็ดมาตอนนี้วันที่31สิได้มา
อ๋อ จะบ่ได้มาสวดมนต์ข้ามปีนำหลวงพ่อเนาะครับ
แม่น
ก็เลย เฮ็ดมาหลายแน่ เนี่ยหลาย
มันเฮ็ดได้ส่ำนี้
มัดละเท่าไหร่ครับเนี่ย
บ่นับให้ยุ่มหมดเลย้
โอ บ่ได้มานับจำนวนครับ
บ่นับจักเที่ย
เฮ็ดมาจากไสจ้ะ
เฮ็ดมาจากบ้านค่ะ
ครับเอาไปเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวให้หลวงพ่อ รับแล้วก็หลวงพ่อก็สิแจก
แจกมื้อใดจ้ะ เพิ่นแจกมื้อใด
ยายขอเพิ่นเด้อเพิ่นบ่ห่วงดอก <laughs> ขอหลวงพ่อเด้อ
อันนี้อิหยังจ้ะ
อันนี้น้ำผึ้ง มักเอามาถวายจังซี่แหมก็บ่รู้คือกันแต่ว่ามีความรู้สึกถ้ามาก็ต้องมีจังซี่จังซี่
อืม
นิดหน่อยปัจจัย
ครับ
ก็บ่รู้คือกัน
น้ำผึ้งเนี่ยมาทุกครั้งบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
เอามาทุกครั้ง
ดอยคำครับน้ำผึ้งแท้จากดอยคำ
มันเป็นของโครงการหลวงเขาได้ทำบุญนำนะ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ เรียกดู
<laughs> แต่หากแท้ ผมคือคุณนามคุณแม่
บ้านนี่แหละค่ะ
ยังว่าผมคุณนาคุณแม่ อยู่บ้านสังคมพัฒนานะครับ
บ้านสังคม
ครับบ้านสังคม
จำกันได้บ่ล่ะตาจำยายได้บ่ตาจำยายได้บ่ ตาจำยายได้บ่
ครับ
จำได้อเจ๊
ครับ
อ๋อ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ว่าซั่น นี่ลูกศิษย์ นี่คุณพ่อนี่เป็นคุณครู อันนั้นก็คือเป็นลูกศิษย์นะครับนะลูกศิษย์
จำได้บ่
แล้วได้ยินบ่ จำได้บ่ซั่นนะ
จำได้อยู่
จำได้
เฒ่าซ้ากัน
ลูกศิษย์กับครูครับ
เท่าซ้ำๆกันแล้วเว้ย
เฒ่าซ้ากัน
ยายเท่าใดแล้วยายจะปี ยาย60ตาก็80
ความสุขของผู้เฒ่าเนาะมาพ้อกันอยู่วัดเนาะพ่อเนาะ นี่แหละคือความสุขของผู้เฒ่าเลย มาพ้อกันอยู่วัดเนาะแม่เนาะ ครับ